กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษาหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มหาโชค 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 มหาโชคนะครับ ชุดโต๊ดรวม ตัวเด่นนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับสามตัวนะครับ เก้า เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า เก้า สอง สาม เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ มหาโชค มหาโชค ชุดโต๊ดรวมตัวเด่นนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษาหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชุดสองตัวทำเงินตลอดปีนะครับ ชุดสองตัวทำเงินตลอดปีนะครับ หวยออกพรุ่งนี้นะครับ วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม สอง เก้า หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หก สอง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชุดสองตัวทำเงินตลอดปีนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชอบก็จัดนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เด่นหน่วยล่างสูตรเดินดี อาจารย์หนุ่มสารคาม อาจารย์หนุ่มสารคามนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักสาม หลักสอง หลักเก้า หลักหก ให้หลักสาม หลักสอง หลักเก้า หลักหกนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชอบตัวไหนจับคู่เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เจ๊ไลไลพัทยา เจ๊ไลไลพัทยานะครับ ชุดสามตัวนะครับ น่าซื้อนะครับ ให้มานะครับสามตัวนะครับ หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง แปด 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 หนึ่ง แปด แปด สอง แปด แปด สี่ นะครับ ชุดสองตัวนะครับ น่าซื้อนะครับ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก แปด แปด หนึ่ง แปด สอง ห้า สี่ ห้า แปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เจไลไลพัทยานำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์วิหกนะครับ อาจารย์วิหกนะครับ ให้หลักเจ็ดนะครับ ชอบเจ็ดงวดนี้จัดเลยนะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดสายวิ่งสายลูดชอบเจ็ดงวดนี้จัดเลยนะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด อีกรอบนะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์วิหกนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วิ่งล่างสองตัวแม่นๆ วิ่งล่างสองตัวแม่นๆนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักศูนย์ให้หลักสองให้หลักศูนย์ให้หลักสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสองตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับวิ่งล่างสองตัวแม่นๆนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับพรุ่งนี้ถูกหวยรวยๆทุกทุกคนทุกทุกท่านกราบสวัสดีครับ